ลูกทุ่งอีกแล้วนะคะ
โอ
แล้วหนูก็ต้องไปรับรางวัลด้วยนะคะ
้
ไปเดิน ไปเดินพรมเขียว พรมแดง พรมแดงเนาะ
วันไหน
แล้วเขาก็จะมีเอ่อให้แฟนเพลงต้นข้าวนะคะ สามารถเข้าไปชมกันได้ แต่ว่า <clears throat> โควต้ามีจำกัดนะคะ
อ้าววันไหนลูก
ต้องซื้อเหรอคะ ไม่ต้องซื้อแต่ว่าฟรีแต่ว่าต้องแย่งกันหน่อยนะคะ เพราะว่าจำนวนมีจำกัด เดี๋ยวดูกติกาทางเพจต้นข้าวสุปรียานะคะเพราะว่าแม่รีบจองนะคะ รีบๆเข้าไปเดี๋ยวไม่ได้ดูอ่าแต่ว่าหลังจาก ยี่สิบ อันนี้แฟนเพลงต้นข้าวสามารถไปรอข้างหน้าได้ หลังจาก ยี่สิบ คืออะไรอะคะ อ๋อหลังจากเออหลังจาก ยี่สิบ คนที่เข้าไปในฮอลล์แฟนเพลงที่เหลือก็สามารถเข้าไปตอนท้ายไปถ่ายรูปได้นะคะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวหนูจะแจ้งวันให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สรุปแฟนเพลงอยากฟังเพลงอะไร ยังไม่ได้ร้องเลย ขอบคุณแฟนเพลง มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก สาวนาสั่งแฟน มีอะไรอีกคะ มันมีเอ่อเพลงพวกนี้มีในสคริปต์หมดแล้ว มีหมดแล้วนะคะ มีแล้ว มีแล้วค่ะ มัดซีโศก ปะปางนรินทร์อาจารย์คะ ไม่รู้ ปางนรินทร์ปางนรินทร์เป็นนเรศองค์พระเวสสันดร เอาเห็นมัดสีเออนึกเออนึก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 เอาเห็นมัดสีสีสมองมานิ่งนอนที่หาศาลาพระทรงสากเธอพระพักเธอเผือกดังใครมาเชื่อเอาดวงชีวาเสียดายนึกนะพระสุดนะสุดานิจจาว่าแสนนะเสียดายสำคัญแน่แม่มัดสีมานิ่งชีวิตเธอลงวางไว้พระพักก็นึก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 เอ่ยซ้อนกายมัดสีผู้สายสวัสดสวงขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ประมาณนี้นะคะคุณพ่อไม่เต็มเพลงเพราะว่ายังไม่ได้ซ้อมเลยนะคะจำเนื้อไม่ได้ ขอบคุณค่ะ ข้ามัดซีโซขอบพระคุณมากๆ แต่อย่างที่เคยบอกนะคะว่าถ้าขอเพลงต้นข้าวไม่ต้องมอบรางวัลหนูก็ร้องให้ฟังได้นะคะ ถ้าร้องได้ยินดีร้องให้หมดเลย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกันร้องเพลงเพลงนี้สักเพลงนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยจนล้นนะคะ เดี๋ยวหนูหาจังหวะแป๊บหนึ่ง